ข้าพเจ้าขอกราบนมัสการเรียนขออนุญาตองค์หลวงพ่อท่านมาณที่นี้ด้วยความเคารพและศรัทธายิ่งขอได้โปรดเมตตาให้ข้าพเจ้านำเรื่องราวดังต่อไปนี้มากล่าวถึงด้วยหากว่ามีสิ่งใดประการใดที่ผิดที่พลาดข้าพเจ้าขอกราบขอขมาอภัยองค์หลวงพ่อท่านมาณที่นี้ด้วยนะเจ้าค่ะ ประวัติและปฏิปทาหลวงพ่อเคลือบสาวรธรรมโมวัดหนองกระดี่อำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีเป็นนามพระเกจิที่รู้จักกันดีในหมู่ศรัทธาสาธุชนชาวเมืองอุทัยและได้รับการขนานนามว่าหลวงพ่อเคลือบวาจาสิทธิ์พูดอย่างไรเป็นอย่างนั้นทั้งยังได้รับการยกย่องว่าเป็นเทพเจ้าแห่งลุ่มแม่น้ำสะแกกรัง ในประวัติของท่านนั้นเป็นชนเชื้อชาติจีนสัญชาติไทยเกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ที่บ้านคลองชะโด ตำบลทุ่งใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี นามบิดามารดายังไม่พบหลักฐานมีพี่น้องร่วมมารดาบิดาเดียวกันถึงแปดคน ท่านได้บรรพชาอุปสมบทเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ที่พัทธสีมาวัดหนองเต่า ตำบลโนนเหล็ก อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี โดยมีหลวงพ่อศิลป์เป็นพระอุปัชฌาย์ ท่านอยู่จำพรรษาเรียนวิชาอาคมกับหลวงพ่อศิลป์ที่วัดหนองเต่าเป็นเวลาสามพรรษา ได้วิชาวาจาสิทธิ์และวิชาคงกระพันชาตรี ต่อมาได้ลาไปฝึกจิตเรียนวิชาเพิ่มเติมหลวงพ่อศิลป์บอกว่ามีพระเก่งวิชาเพ่งกสิณอยู่แถบจังหวัดลพบุรีท่านก็ลาไปโดยมีพระร่วมเดินทางไปด้วยสามรูปท่านไปพบกับอาจารย์ซึ่งมีนามว่าหลวงพ่อกบวัดเขาสาริกาซึ่งเป็นผู้มีวิชาอาคมแก่งกล้ามากในสมัยนั้นโดยเฉพาะกสิณไฟท่านเพ่งเทียนจนไฟลุกได้เมื่อหลวงพ่อไปถึงแล้วก็เข้ากราบพร้อมฝากตัวเพื่อเรียนคาถาอาคมหลวงพ่อกบพูดว่าถ้าไม่สึกจะสอนวิชาให้ถ้าสึกจะไม่สอนหลวงพ่อเคลือบก็ปฏิฐานแน่วแน่ว่าชาตินี้จะไม่ขอสึกส่วนพระที่ไปด้วยไม่รับปากจึงไม่ได้เรียนวิชาด้วยท่านเรียนกรรมฐานทำสมาธิจนจิตเป็นหนึ่งเดียวและเรียนวิชากสิณไฟและเรียนอักษรขอมที่ใช้เขียนยันเพิ่มเติมจากหลวงพ่อกบอีกเป็นเวลาถึงหกปีเต็มท่านกลาอาจารย์ออกธุดงค์ไปทางเหนืออีกหลายปีไม่ทราบว่าไปทิศทางใดบ้าง ครั้นต่อมาท่านได้กลับมาที่อุทัยอีกครั้งหนึ่งมาอยู่ที่วัดหนองเต่าแต่อยู่ได้ไม่กี่วันทางญาติโยมวัดหนองยะนางก็มานิมนต์หลวงพ่อเคลือบไปอยู่เมื่อหลวงพ่อมาอยู่ท่านก็ได้สร้างพระอุโบสถขึ้นมาหนึ่งหลังแต่ยังไม่ทันสร้างได้เสร็จเรียบร้อยดีก็เกิดเรื่องกับบรรดามัคคทายกวัดขึ้นเสียก่อนหลวงพ่อเคลือบพูดขึ้นว่าถ้าข้าอยู่ใครก็มาอยู่ไม่ได้ต่อมาก็หาพระมาอยู่ได้ยากแล้วหลวงพ่อเคลือบก็กลับมาที่ วัดหนองเต่าพอดีทางวัดหนองแกขาดพระหลวงพ่อเคลือบจึงมาจำพรรษาอยู่ที่นี่หนึ่งพรรษาแล้วย้ายมาอยู่ที่วัดทับทันอีกสามพรรษาพอดีทางวัดหนองกระดีไม่มีเจ้าอาวาสพวกญาติโยมจึงนิมนต์หลวงพ่อเคลือบมาเป็นเจ้าอาวาส ครั้งหนึ่งมีขบวนรถกฐินขับผ่านวัดหลวงพ่อแล้วเกิดดับลงตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นก็ไม่ติดชาวบ้านบอกว่าเอาเหล้าไปให้หลวงพ่อสิท่านอยู่วัดนะก็ไม่มีคนเชื่อเพราะคิดว่าพระอะไรกินเหล้าแต่จวนใจเย็นแล้วคนขับรถเลยบอกว่าลองดูเลยนำเหล้าขาวไปให้หลวงพ่อแล้วบอกว่ารถเสียสตาร์ทไม่ติดครับหลวงพ่อหลวงพ่อเคลือบก็บอกว่าไปดูใหม่สิไม่เห็นมีอะไรเลยคนขับรถก็กลับไปที่รถของตนและสตาร์ทรถอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่ารถติดเป็นที่น่าสงสัยของคณะกฐินเป็นอย่างมาก มีหญิงสาวคนหนึ่งในหมู่บ้านแห่งนั้นกำลังคลอดลูกและอยู่ไฟปรากฏว่าวันหนึ่งมีคนเข้ามาขโมยควายของเธอไปเธอนึกถึงหลวงพ่อเคลือบจึงพูดขึ้นว่าหลวงพ่อเจ้าคะช่วยตามควายให้ลูกที หลังจากนั้นเธอก็เผลอหลับไปแล้วฝันเห็นหลวงพ่อเข้ามาบอกว่าได้ตามมาให้แล้วอยู่ที่ท้ายนานะเธอจึงตื่นขึ้นมาแล้วบอกหลวงพ่อว่าหลวงพ่อเจ้าคะลูกอยู่ไฟอยู่ไปไหนไม่ได้เจ้าค่ะช่วยเอาควายเข้าคอกให้ลูกทีลูกจะให้เหล้าเป็นสองเท่าเลยเจ้าค่ะตกเย็นควายก็กลับมาเข้าคอกเองอย่างน่าอัศจรรย์เลยจริงๆอีกเรื่องหนึ่งผู้ใหญ่บ้านเลี้ยงนกเขาเอาไว้แล้วหลุดไปสองวันแล้วก็เลยบนหลวงพ่อเคลือบบอกว่าให้ช่วยตามนกให้ลูกทีแล้วลูกจะให้เหล้ากลมนึงปรากฏว่าสองวันแล้วนกก็ไม่มาผู้ใหญ่บ้านเลยบอกว่าหลวงพ่อเอาเหล้าไปแล้วทำไมนกไม่มาเดี๋ยวลูกจะบนหลวงพ่อเคนวัดดงเศรษฐีแทนแล้วนะตกเย็นผู้ใหญ่บ้านก็นอนและหลับฝันว่าหลวงพ่อมาบอกว่าก็ดีฉันจะได้กินเหล้ากับหลวงพ่อเคนเลยก็นกมันบินได้นี่ว่าฉันก็วิ่งขับซะเหนื่อยเลยหลวงพ่อเคนก็มาช่วยด้วยสององค์ช่วยกันไล่จีวรปลิวเลยก็นกมันบินมันมีปีกนี่ว่าใจร้อนจริงมึงท่านได้ชื่อว่าเป็นบุคคลที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ชาวบ้านจะบนบานกล่าวด้วยธูปสามดอกเมื่อบางครั้งก็จะบอกกล่าวธรรมดาว่าต้องการบนเรื่องอะไรและจะแก้บนด้วยอะไรส่วนใหญ่การแก้บนมักจะเป็นเหล้าขาวมะขามหรือพวงมาลัยการบนบานศาลกล่าวหลวงพ่อเคลือบแทบจะเป็นส่วนหนึ่งของการดำรงชีวิตของชาวจังหวัดอุทัยธานีและจังหวัดใกล้เคียงเมื่อมีการบนบานก็จะได้กลับมาเกือบทุกครั้งบางครั้งจะมีการบนบานไม่ให้ฝนตกฝนก็จะหยุดตกเกือบทุกครั้งไปหรือบางครั้งจะพบว่าจากหนักเป็นเบารวมถึงการช่วยคุ้มครองในการเดินทางให้ปลอดภัยพิธีกรรมส่วนใหญ่ถ้าบนบานให้ได้ผลก็จะบนด้วยเหล้าขาวมะขามเปียกเปิดฝาแล้วบอกกล่าวท่านแล้วทิ้งไว้สักครู่บอกลาท่านส่วนใหญ่จะไปแก้บนที่วัดหนองกระดีอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีเพราะมีรูปจำลองของท่านตั้งอยู่ทุกวันจะมีผู้คนเข้าไป สักการะเป็นประจำตอนที่ยังทรงสังขารหลวงพ่อเคลือบเป็นพระสงฆ์ที่ชอบฉันเหล้าเป็นโอสถแต่เป็นเรื่องที่แปลกมากที่ท่านมีวาจาสิทธิ์มากเลยทีเดียวจนมีเรื่องเล่าขานดังต่อไปนี้ก็คือมียายคนหนึ่งกล่าวว่าหลวงพ่อว่าพระบ้าอะไรกินเหล้าท่านก็บอกว่าอย่าไปสนใจมันเลยคนมันปากเสียวันรุ่งขึ้นยายคนนั้นก็เริ่มปากเน่าเริ่มไม่รู้สาเหตุด้วยรีบมาขอเข้ามาหลวงพ่อเคลือบแทบไม่ทันเลยจริงๆจากข้อสังเกตเรื่องที่หลวงพ่อท่านดื่มสุรานั้นอาจจะเป็นเพราะว่าท่านต้องฉันร่วมกับยารักษาทางเดินหายใจที่ท่านเป็นมาตั้งแต่เยาว์วัยว่ากันว่าก่อนที่น้ำเหล้าจะเข้าปากนั้นจะเปลี่ยนเป็นน้ำธรรมดาหรือน้ำทิพย์ไปแล้วซึ่งผู้ทำได้จะต้องเป็นผู้มีอภิญญาถ้าพระที่เปลี่ยนน้ำเหล้าไม่ได้ก็ไปกินข้าวก็ผิดศีลแต่เราจะรู้ได้อย่างไรสำหรับพระที่ท่านทรงอภิญญาส่วนใหญ่ท่านก็จะมีลักษณะแปลกๆไม่ค่อยเหมือนกับพระที่ดูเรียบร้อยท่านชอบสนุกทำอะไรแปลกๆแต่ข้างในนั้นใสบริสุทธิ์ดูภายนอกไม่ได้เลยยิ่งทรงอภิญญาใหญ่แล้วยิ่งดูยากพระในสมัยก่อนท่านเก่งจริงๆท่านวางตัวคล้ายคนเสียจริตใครจะได้ไม่สนใจไปรบกวนท่าน ท่านมีความสุขอย่างนั้นทางฌานทรงอภิญญาอยู่และก็เป็นส่วนใหญ่ด้วยที่พระทรงอภิญญาจะมีลักษณะแปลกๆไม่เหมือนใครบางองค์ก็แกล้งเสียสติอยู่คุกคลีกับสุนัขบ้างแมวบ้างนกกาก็มีใครๆก็ไม่รู้ว่าท่านเป็นพระดีหลวงพ่อเคลือบท่านดำรงตนเรียบง่ายเน้นฝึกจิตเหมือนหลวงพ่อวัดเขาสาริกาหลวงพ่อกบผู้เป็นอาจารย์สอนกรรมฐานหลวงพ่อกบนั้นเป็นใครมาจากไหนเป็นลูกเต้าเราใครไม่มีใครรู้แน่ชัดพระท่านไม่เคยเล่าเรื่องส่วนตัวให้ใครฟังแม้แต่คนเดียวใครถามมักตอบว่ากูไม่มีอดีตกูมีแต่ปัจจุบันและอนาคตหากใครถามถึงอายุท่านก็จะบอกว่ากูจำไม่ได้แล้วแล้วไม่พูดอะไรอีกเลยหลวงพ่อกบนั้นท่านนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาเจริญวิปัสสนากรรมฐานอย่างเดียวเท่านั้นไม่ทำความรู้จักกับใครทั้งนั้นแม้พระภิกษุด้วยกันในวัดก็ไม่เคยพูดด้วย ท่านฉันภัตตาหารแต่น้อยไม่กี่คำก็เลิกข้าวปลาอาหารที่ญาติโยมนำมาถวายก็โกยมากองรวมกันโยนให้สุนัขและแมวกินเป็นประจำใครนำเงินทองมาถวายก็โยนเข้ากองไฟหมดเกลี้ยงไม่เหลือแม้แต่ชิ้นเดียวแปลกแท้ สำหรับหลวงพ่อเคลือบนั้นท่านเกิดในปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบสองหากว่าปัจจุบันยังมีชีวิตอยู่ก็จะมีอายุประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าปีแต่ท่านได้มรณภาพไปแล้วในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดสิริอายุได้หกสิบห้าปีพรรษาที่สี่สิบห้านับตั้งแต่วันที่ท่านมรณภาพจนถึงปัจจุบันก็คือประมาณเจ็ดสิบปีที่ผ่านมาแล้ว ในคลิปวิดีโอนี้จะกล่าวถึงพระอภิญญาซึ่งท่านมีวิชาอาคมแก่งกล้า มีวาจาสิทธิ์รวมทั้งวิชาโคงกระพันมีความรอบรู้ในเรื่องของศาสตร์แขนงต่างๆ ซึ่งอยากจะเล่าสู่กันฟังขอได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังในคลิปวิดีโอนี้ด้วยกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมฟังอยู่ในช่อง YouTube วันใหม่สตูดิโอไว้โอกาสหน้าค่อยพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ